เชิญครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะก็โดนตำรวจนะคะ
ไม่ปลอดภัยนะจอดแบบนี้นะ
อยู่ๆ ตี 1:30ยังมาเรียกให้จอดนะคะ โอ้โหตำรวจทำอะไรกันเนี่ย
ผมทำตามหน้าที่นะครับ
หน้าที่อะไรทั้งๆที่ไม่ได้ผิดอะไรเลย
มันเป็นเหตุการณ์ที่ไม่น่ารักเลย แต่ขออย่างเดียวค่ะ อย่ามาทำนิสัยอย่างนี้กับดิฉันค่ะ เริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 7 เนี่ยเป็นวันเกิด แล้วก็เคลียร์งานทุกอย่างเพื่อที่จะไปเที่ยวกับทริปลัมโบ ในระหว่างทางเนี่ยก็มีตำรวจคนหนึ่งค่ะ ขับรถตามตอนแรกไม่คิดว่า เอ๊ะ แต่ไม่คิดว่าเขาจะตาม คิดว่าเขามีธุระไปไหนหรือเปล่า เพราะว่าเขาเปิดไฟหวอ เขาก็ได้มีการเจรจากับในเรื่องของการไม่ติดป้ายข้างหน้า ซึ่ง ก็ไม่ได้มีเจตนาในการจะไม่จ่ายตังค์หรือหลบหลีกความผิดใดๆเลย ก็สแกนจ่ายแล้วก็เก็บใบเสร็จไว้ มีตำรวจคันหนึ่งซึ่งขับรถตามนะคะ ขับรถเปิดไฟหวอตามมาอีกแล้ว ก็ตำรวจเขา ขับรถตามแล้วก็พยายามให้จอด แล้วเป็นประชาชน เห็นตำรวจขับรถตามมาให้เราจอด เราก็ต้องจอด ซึ่งที่จอดอยู่ข้างทางที่เพื่อนๆเห็นว่ามันอันตรายนั่นแหละค่ะ แล้วตำรวจคนนี้ก็ไม่ได้มาเต็ม เครื่องแบบตำรวจเต็ม เขาใส่เสื้อกั๊กสีดำ แล้วก็มีปืนอยู่อันนึงที่เหน็บกับเขาไว้ เขาก็เป็นคนเดินลงมาจากรถเพื่อมาขอให้เนี่ยเปิดกระจก แล้วก็ถามว่า ช่วยเปิดกระเป๋าหน่อย มาขอค้นกระเป๋า แล้วถามว่ามีปืนไหมบอกไม่มี เมื่อเช้าขับรถไปก็จ่ายแล้วพี่จะเอาอะไรอีก ก็บอกเขาว่าเดี๋ยวจะโทรหาเพื่อนคนนึง ผู้ใหญ่คนนึง เดี๋ยวลองคุยดูอะถ้าเกิดเคลียร์ไม่ได้ เสร็จปุ๊บ เขาเพื่อนไม่รับสาย ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะลงไปถ่ายคลิป ก็เปิดประตูลงมาเลยค่ะ
เชิญครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะก็โดนตำรวจนะคะ
ไม่ปลอดภัยนะจอดแบบนี้นะ
อยู่ๆ ตี 1:30ยังมาเรียกให้จอดนะคะ โอ้โหตำรวจทำอะไรกันเนี่ย
ผมทำตามหน้าที่นะครับ
หน้าที่อะไรทั้งๆที่ไม่ได้ผิดอะไรเลย
คุณลองจินตนาการดูสิคะว่าถ้าตำรวจขับรถตามประชาชน100กว่าคันในเวลาเดียวกันในมอเตอร์เวย์อะไรจะเกิดขึ้นคะมันเป็นเหตุการณ์ที่ไม่น่ารักเลยเพราะว่า ตีหนึ่งครึ่ง จะมาขับรถไล่ตามเราเพื่อขอให้ดูกระเป๋าอย่างนี้เหรอคะเปิดดูคนขอเปิดดูกระเป๋าเหรอคะดิฉันไม่สนใจคุณหรอกค่ะว่าคุณจะมีอะไรคุณจะมีเฮลิคอปเตอร์คุณจะมีบ้านหลังใหญ่คุณจะมีตำแหน่งคุณจะมีเครื่องแบบอะไรของคุณ ดิฉันไม่เคยสนใจคุณเลยค่ะ แต่ขออย่างเดียวค่ะอย่ามาทำนิสัยอย่างนี้กับดิฉันค่ะขอบอกตำรวจทุกคนเลยค่ะในเมืองไทยอย่าทำแบบนี้ค่ะเพราะว่าประเทศไทยได้มีการพัฒนาแล้วได้มีการส่งจดหมายมาที่บ้านเมื่อขับรถในความเร็วหรือผิดข้อฐานไหนเพื่อความปลอดภัยอย่ามาเรียกกันกลางทางแบบนี้ค่ะ
ดีค่ะ
เชิญครับ
ตอนนี้นะคะก็โดนตำรวจนะคะ
ไม่ปลอดภัยนะจอดแบบนี้นะ
อยู่ๆตีหนึ่งครึ่งยังมาเรียกให้จอดนะคะ โอ้โหตำรวจทำอะไรกันเนี่ย
ผมทำตามหน้าที่นะครับ